คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ คุณเคยดูแล ซัพพอร์ต เขามาตลอด แล้วอยู่ๆ มาเทกันดื้อๆได้ไง มาดูเป็นยังไงบ้างใครอ่ะ แรนดอมงองแงจังเลยเนี่ยฮะโวยเหมือนเด็กเลย ว่าคุณเทเขาดื้อๆเนี่ย อ่าแต่ก่อนนะคะ คุณอาจจะคอย ซัพพอร์ต เขา คอยแบบเป็นวิ่งทำทำนู่นทำนี่ให้ คอยสนใจสารทุกข์สุขดิบของเขา แคร์เขาทุกอย่างนะคะ เออ แต่ว่ามันเหมือนคุณทำฝ่ายเดียวอะ เออ คุณให้เขาเท่าไหร่ แต่คุณไม่ได้รับกลับเท่านั้น แล้วคุณบอก อะไรวะ ทำคนเดียวนี่ เออ เหนื่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คุณก็แบบว่า เออ เออ งั้น ซัพพอร์ต ตัวเองเถอะ ฉันก็ขอมา ซัพพอร์ต นะคะ ร่างกายและจิตใจฉันแทนละกัน ทีเนี้ยมันก็เลยมีคนคิดถึงแบบตอนที่คุณน่ะ คอยแบบช่วยเหลือเขา คอยดูแลเขา ซัพพอร์ต ทั้งร่างกายและจิตใจเขานะคะ ทำนู่นทำนี่ให้เขา บางคนก็แบบเป็นธุระให้เขาด้วยอะไรเงี้ย เวลาเขาแบบเขาจะติดอะไรสักอย่างอะนะคะ แล้วแบบเขาก็ขอความช่วยเหลือคุณนะ แต่ตอนนี้แบบคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นที่จะคอยแบบ stand by twenty-four seven นะคะ support เขา twenty-four ก็คือ twenty-four hours seven ก็คือ seven days ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน คุณไม่ได้ให้เขาละ <laughs> คุณมาให้ตัวเองแทน ไม่ได้ว่าไม่ support ใคร เหนื่อย อะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบ ทำไมแต่ก่อนใจดีทำได้อะ ทำไมตอนนี้แบบมาเทกันดื้อๆได้ไงอะ เอาโตแล้ว หมายถึงเขาอะ ดูแลตัวเองไม่เป็นเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ก่อนนะคุณโอ้ย พยายามทำให้เขาดีๆอะค่ะ แต่เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม หมายถึงเขาอะค่ะ นะคะ ในทางกลับกัน เอ่อ ในทางกลับกันโทษที คุณเติมให้เขา แต่คุณยิ่งขาด เพราะคุณไม่ได้รับกลับมาฟิลอะค่ะ คุณให้จนแบบ ไม่รู้จะให้ยังไงแล้วแบบให้จนเหนื่อยแล้วไง คุณก็เลย เออ โอเค that's fine ไม่เป็นไร โอเค ดีละ ฉันก็หยุดที่จะเติมให้เธอ แล้วฉันก็ขอมาเติมให้ตัวฉันเองละกันนะจ๊ะ ที่เหลือก็ไปเติมเอาเองเด้อ อะไรเงี้ย คือคุณก็ไม่ได้ไปซัพพอร์ต ไป เอ่อ ไปเติมเต็มไปทำอะไรให้เขาเลยอะค่ะ อืม เนี่ย เผลอๆอะค่ะ คุณหยุดดื้อๆเลยนะ ไม่มีปี่มีขลุ่ย ไม่มีปากมีเสียงไม่พูดคุณเดินออกมาเลยซื่อๆนะคะ อารมณ์เหมือนเทดื้อๆ เปล่าหรอกค่ะ ถึงที่สุดมันเหนื่อย เราก็แค่เดินออกมา เพราะว่า มันต่อให้เราไปบอกเขา ถ้าเขาไม่ได้บอกว่ายินดีที่จะให้เราอยู่ในชีวิต ก็ซ้ำนั่นนั่นแหละ ถูกไหมล่ะ เออ ก็เดินออกมาสวยๆ นะคะ อืม แต่การการเดินออกมาสวยๆของคุณเนี่ยนะคะ เขาคิดว่าคุณเทเขาดื้อๆ ทำไมแต่ก่อนทำได้ ทำไมตอนนี้หยุดทำ แล้วไม่ทำให้แล้วล่ะ มองบนได้ปะ <laughs> เออ แล้วใครมันจะไปดูแลคุณได้ตลอด เนาะ เออ คิดแต่จะรับฝ่ายเดียวนี่หรอ เขาอาจจะติดนะคะ กับการได้รับ take แต่ไม่เคย give ไม่เคยให้คุณนะคะ ตอนนี้คุณแบบกลับมาทำเพื่อตัวเอง เลิศเลิศเชิดเชิดสวยสวยนะคะ เออ นะคะ ไม่แยแสใดๆ เขารู้สึกว่า อ๋อ ที่เทไปนี่คือ ยังไงไปทำสวยให้ใครหรอ มีใครใหม่หรือเปล่า เปล่าหรอก คุณก็แค่กลับมาทำให้ตัวเองนะคะ เอาจริงๆนะคะ เขาเองก็คิดถึงคุณในด้านดีนะ ในช่วงเวลาดีๆที่คุณเคยทำอะไรดีๆให้กับเขา มันมีการที่เขาได้นึกทบทวนกับตัวเอง แล้วก็แบบ ทำไม ทำไม ทำไมตอนนั้นฉันไม่ทำอะไรดีๆให้กับเธอ แล้วถ้าตอนนี้ฉันจะทำ มันจะสายเกินไปไหม มันมีอารมณ์ของการที่อยากจะเริ่มต้นทำเหมือนกันนะคะ เออ แต่ยังคิดอยู่นะ อืม เพราะเป็นคนที่อาจจะติดนิสัยแบบ ขี้เกียจไม่ค่อยทำอ่ะ อืม พอจะลุกขึ้นมาทำเองเนี่ย เหมือน เหมือนมันเป็นอะไรที่แบบยากซะงั้น เออ เขาก็รู้แหละ เอาจริงอะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะอดทนกับความเป็นเขา คุณเนี่ย อดทนขั้นสุดแล้วไหมอะ เผลอๆนะ เขาอาจจะเคยขอบคุณคุณด้วยนะ ขอบคุณนะ ที่อดทนเพื่อฉันมาโดยตลอด แน่ ถามฉันหรือยังว่าฉันอยากอดทนไหม แต่คุณก็อดทน เพราะคุณรักเขาไงตอนนั้นน่ะ เออ เนี่ยเขาอยากจะรู้จังเลยตอนเนี้ย คุณทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร ไปไหนมาไหนกับใคร นะคะ มันมีการที่เขาไปมอง คุณนะ เรื่องราวของคุณ คุณขับเคลื่อนชีวิต คุณดูมีความสุข ในพื้นที่ของคุณ ในโลกของคุณ ใน มัลติเวิร์ส ของคุณ ในจักรวาลของคุณ whatever ของคุณ แล้วเขาอยากจะไปมีส่วนร่วมในพื้นที่ของคุณ ส่วนร่วมแห่งความสุขกับคุณ ตรงนั้น เนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะเปิด อ่า อ้าวงแขนรับเขาเข้ามาไหม เขาก็แบบกลัวๆกล้าๆเหมือนกันในการที่จะเดินเข้าหา นะคะ บางคน คุณอาจจะเจอกันในวัยวัยผู้ใหญ่เนาะ แต่บางคนนิสัยเหมือนเด็กอะ เออ เอาแต่ใจตัวเองไม่รู้ใครนะคะ แล้วตอนนี้มีฟีลของการที่แบบ เหมือนเด็กที่เสียของรักไปด้วยนะ อืม เขาแต่เด็กที่ว่าเนี่ยค่ะ ก็รู้นะ ว่าเขาทำอะไรผิดกับคุณน่ะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า คุณจะให้อภัยเขาแบบได้ไหมอะไรเงี้ย เออ รู้แหละว่ามันไม่ง่ายที่คุณจะอภัยให้ บางคนที่อยู่ไกลกัน อยากเดินทางมาหา มาพบ มาเจอนะคะ หรือถ้าไม่ได้อยู่ไกลกัน เขานึกถึงตอนที่คุณกับเขาอะค่ะ เคยมีเรื่องราวดีๆร่วมกัน แล้วก็อยากจะรู้จังว่า ตอนเนี้ยคุณยังอยากจะเดินทางอยู่บนเส้นทางแห่งความรัก ความสัมพันธ์เนี้ยกับเขาหรือเปล่า เนาะ I miss you ฉันคิดถึงเธอ I keep writing you so many messages and then I delete เพื่อ พิมพ์แล้วลบ พิมพ์แล้วลบ สุดท้ายก็ไม่กล้าส่ง I deny my feelings for you for a long time but it didn't work เขาบอกว่าเขาผลักไสปฏิเสธความรู้สึกที่มีให้กับคุณมาเนิ่นนาน แต่มันไม่เวิร์ก และใครสั่งใครสอนให้ทำ เนาะ อืม I think I heard you sing the love song for me มโน เขาว่าเขาเหมือนได้ยินคุณอะร้องเพลงรักให้เขาฟัง หรืออาจจะแบบไปได้ยินเพลงแล้วแบบ อุ๊ย เพลงนี้เคยส่งให้กัน หรือว่า เอ๊ะ เป็นพลังงานความคิดถึงจากคุณนะ มโนละ มโนละ คิดเยอะ <laughs> หรือไม่งั้นก็คือเขาคิดถึงเสียงคุณนั่นแหละค่ะ เนาะ แรนดอมนะจ๊ะ ไม่รู้เรื่องของใคร หากอยากได้เป็นเรื่องตัวเองทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ